สวัสดีค่ะ ดิฉันนภพรวัฒมาเจ้าหน้าที่รักบ้านเกิด .com ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดจังหวัดตราดค่ะ มาดูในเรื่องของการตากข้าวให้ถูกวิธีเพื่อลดความชื้นและเพิ่มคุณภาพให้กับข้าวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากทางเกษตรกรผู้มีความรู้ความสามารถค่ะ ที่จะมาบอกเราในเรื่องของการเทคนิคการตากข้าว แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ใหญ่ปรีดาวรรณรัตน์ค่ะ ผู้จัดการวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็พามาดูในเรื่องของเทคนิคการตากข้าวค่ะ ต้องถามผู้ใหญ่ค่ะทำไมต้องมีการตากข้าวแบบนี้คะ
การตากข้าวนี่คือเป็นการระบายความชื้นนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเวลาเกษตรกรนำข้าวมาขายให้วิสาหกิจเนี่ยความชื้นจะอยู่ที่ประมาณ20กว่าขึ้นนะคะจริงๆแล้วข้าวที่เราจะเก็บไว้ในยุ้งฉางที่รอการสีเนี่ยจะอยู่ความชื้นจะอยู่ไม่เกิน13นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเอาข้าวมาตากแดดเพื่อระบายความชื้นให้ความชื้นได้ มาตรฐานที่เราจะเอาข้าวไปสีแล้วมีคุณภาพที่ดีนะคะ
ค่ะ แล้วทำไมเวลาตากหนูเห็นทำไมต้องมีทำเป็นแบบนี้ด้วยคะหรือว่าต้องมีการคาดแบบนี้ด้วยคะ
คือถ้าเราเทข้าวมาตากเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้คนเพื่อที่ว่าจะช่วยระบายความชื้นให้ได้เร็วแล้วก็มากที่สุดซึ่งเป็นการย่นระยะการตากนะคะเพราะว่าถ้าเราเทไปแล้ววางไว้เฉยๆเนี่ยเรา
ค่ะ
ระบายความชื้นไม่ดีเท่าที่ควรนะคะระยะการตากก็จะใช้เวลานาน
ค่ะ แล้วปกติอย่างนี้ต้องตากนานไหมคะต้องตากกี่วันคะ
ก็แดดดีๆก็ประมาณ3แดดนะคะพอตากประมาณ3แดดปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องวัดความชื้นที่เรามีอยู่เนี่ยมาวัดดูนะคะก็คือจะอยู่ความชื้นที่ไม่เกิน13
ค่ะแล้วเราต้องทำวิธีการแบบนี้นานไหมคะครั้งหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยต้องทำกี่ครั้งคะ
อยู่ที่ถ้าเราจะต้องระบายความชื้นให้ได้มากเราก็พยายามเขาเรียกว่าพยายามคนบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้อง3ครั้งต่อวัน
ค่ะแล้ววิธีการคนนอกจากวิธีการที่ทำแบบนี้แล้วยังมีวิธีการอื่นไหมคะเห็นถือคาดด้วย
ใช่ค่ะวิธีการคนด้วยเดินด้วยขาแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีวิธีคือเราใช้คาดนะคะ
คาดแบบนี้จะทำยังไงคะ
ใช้ คาดเขี่ยนะคะใช้คาดเขี่ยเพื่อที่จะได้กลับข้าวให้ด้านล่างนะคะขึ้นมาข้างบนนะคะ เราสามารถระบายความชื้นได้นะคะก็คือกลับไปกลับมาให้ข้าวมันเสมอนะคะ
อืมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะที่ช่วยในเรื่องของการลดความชื้นให้กับข้าวค่ะซึ่งเกษตรกรโดยทั่วไปก็สามารถทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทางทีมงานรักบ้านเกิด .com นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ปรีดาวรรณรัตน์นะคะที่ยินดีนำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของรักบ้านเกิดค่ะแล้วก็ในโอกาสต่อไปนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามกันได้ค่ะทางเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด .com วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ปรีดาวรรณรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ